ผมจะพิสูจน์ให้ดูว่าขับรถไฟฟ้าไปกลับกรุงเทพบุรีรัมย์ไม่ชาร์จสถานีชาร์จสาธารณะเลย แม้แต่ครั้งเดียวแล้วผมจะรอดไหม ไม่ใช้fast charge ไม่ใช้ตู้ข้างทาง มีแต่สิ่งที่ติดมากับรถ ผมใช้ Xpeng G6 ออกจากกรุงเทพมุ่งหน้าบุรีรัมย์ระยะทาง 352.5 กิโลเมตร นี่ไม่ใช่การทดสอบในห้องแอร์ แต่วิ่งจริง บรรทุกจริง เปิดแอร์จริง แวะคาเฟ่ที่เขาใหญ่ กินกาแฟจริง ๆ หลายคนถามว่าแล้วถ้าแบตไม่พอจะทำยังไง เมื่อถึงเรือนนางรองรีสอร์ทแบตเหลือ 33%ยังวิ่งได้อีก 173 กิโลเมตร ตรงนี้แหละคือคำตอบของทริปนี้ ผมจะไม่ใช้สถานีชาร์จ แต่ใช้ของที่หลายคนมองข้าม สายชาร์จฉุกเฉินที่ติดมากับรถ ที่เคยสร้างปัญหากับผม ยกรถสไลด์ไปศูนย์มาแล้ว เกิดดราม่าไปหลายล้านวิว มาครั้งนี้อย่าทำให้ผมผิดหวังอีกนะ เจ้าสายชาร์จ ไม่ใช่จะให้ผมเรียกรถสไลด์จากบุรีรัมย์เข้ากรุงเทพอีกนะ โอ้โห แบบนี้งานช้างเลยดราม่าแบบนี้ไม่เอาอีกแล้วครับ มาถึงรีสอร์ทเขาเตรียมปลั๊กไว้สำหรับการชาร์จรถไฟฟ้าโดยเฉพาะเป็นปลั๊กนะครับปลั๊กแบบไฟบ้านมีเบรกเกอร์ขนาด 50 วัตต์สำหรับการชาร์จรถไฟฟ้าโดยเฉพาะแค่เราเอาสายชาร์จฉุกเฉินที่แถมมากับรถไปเสียบกับปลั๊กของโรงแรม ไม่ต้องตู้ ไม่ต้องหัวชาร์จพิเศษ ชาร์จข้ามคืนไปเรื่อยๆ ชาร์จเต็ม 100%ใช้เวลา 23 ชั่วโมง 34 นาที เหมาะกับการพักค้างคืนแบบสายชิลๆ สบายๆ จากนั้นผมขับรถไปงานแต่งที่โรงแรมเครสโกบุรีรัมย์แล้วกลับมาชาร์จด้วยวิธีเดิมอีก 12 ชั่วโมงเต็ม 100%ขากลับกรุงเทพไม่แวะสถานีชาร์จสาธารณะเลย ถึงกรุงเทพยังมีแบตเหลืออีก 43%วิ่งต่อไปได้อีก 225 กิโล เห็นไหมครับว่าสายชาร์จฉุกเฉินของผมไม่ทำให้ผิดหวัง ทั้งที่เคยทำให้ผิดหวังมาแล้ว